ใต้ตาเป็นบริเวณที่ต้องพิถีพิถันต้องระมัดระวังในการฉีดนะครับ เนื่องจากผิวหนังบริเวณใต้ตาเป็นบริเวณที่ผิวหนังบางสุดในร่างกาย ดังนั้นการฉีดต้องฉีดในตำแหน่งที่เหมาะสม เทคนิคที่เหมาะสมนะครับ รวมถึงการเลือกใช้ชนิดและก็ปริมาณฟิลเลอร์ที่เหมาะสมด้วยนะครับ การจัดการปัญหาขอบตาดำนะครับ เราสามารถรักษาได้เองที่บ้านควบคู่กับการปรึกษาแพทย์นะครับ ในส่วนของการรักษาเองที่บ้านอันดับแรกเราต้องลดความเครียดจัดการความเครียดของเราเอง ดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดด บางคนอาจจะใช้การนอนหมอนสูงช่วยหรือว่าการประคบเย็นช่วย คนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ก็สามารถปรึกษาแพทย์รับยาแอนตี้ฮิสตามีนนะครับ เพื่อช่วยลดการขยายตัวของเส้นเลือดฝอยใต้ตาได้นะฮะ และอีกวิธีหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมคือการเติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ดวงตานะครับการเติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ดวงตาเป็นวิธีที่หลังเติมแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ทันที ผลการรักษาอยู่นานประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งนะครับ หลังเติมจะทำให้ร่องน้ำตาดูตื้นขึ้น รอยหมองคล้ำดูลดลงได้ ปัจจัยที่ทำให้เกิดขอบตาดำเกิดได้จากหลายสาเหตุร่วมกันนะครับ เช่นจากอายุ จากรูปแบบการใช้ชีวิต โรคภูมิแพ้ ความเครียด เมื่ออายุมากขึ้นผิวหนังบริเวณรอบดวงตาก็จะมีการหย่อนคล้อย ทำให้เกิดดูเป็นเงาใต้ดวงตาได้นะครับ ร่วมกับผิวที่บางลง ทำให้เห็นเส้นเลือดฝอยใต้ตาได้ชัดเจนขึ้น จากรูปแบบการใช้ชีวิต เช่น คนที่ออกแดดประจำ โดนแดดจัดๆ พักผ่อนน้อย เครียด สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า คนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ มักจะมีอาการระคายเคืองตา คัดจมูก ก็ทำให้เรามักจะเผลอไปขยี้ตาบ่อยๆนะครับ ร่วมกับตัวโรคเองเขาทำให้เส้นเลือดฝอยขยาย มีโอกาสที่จะทำให้บริเวณใต้ตาดูหมองคล้ำได้ นอกจากนี้ในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ทำให้เส้นเลือดฝอยดูขยายขึ้น ก็จะทำให้บริเวณรอบดวงตาดูหมองคล้ำขึ้นได้ ปกติปัญหาร่องน้ำตานะครับ จะเกิดจาก สอง ปัจจัย หนึ่ง ตัวร่องน้ำตาโดยตรงนะครับ สอง จากถุงใต้ตาที่หย่อนคล้อยลงมาทำให้ดูร่องน้ำตาลึกขึ้นนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือตัวถุงใต้ตาก็จะเหมือนเป็นยอดเขา ในส่วนของร่องน้ำตาก็จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่รอบเขานะครับ การเติมฟิลเลอร์จะเป็นการทำให้พื้นที่บริเวณนี้ดูสูงขึ้น ในส่วนของการทำ Ultraformer ก็จะเป็นการทำให้ยอดเขาดูเตี้ยลงนะครับ การทำ Ultraformer บริเวณใต้ตาจะช่วยให้ผิวดูแน่นขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว Ultraformer ที่ใช้ยิงบริเวณใต้ตาจะมีอยู่สองหัวนะครับ หัวแรกจะเป็นหัวสอง ตัวนี้จะใช้ยิงบริเวณถุงใต้ตาโดยตรง ทำให้ถุงใต้ตาดูกระชับขึ้นนะครับ ถุงใต้ตาดูน้อยลง และจะเป็นหัวสามควบคู่ ตัวนี้ก็จะใช้ช่วยยิงบริเวณข้างล่างถุงใต้ตา ช่วยให้ผิวดูแน่นขึ้นหนาขึ้น คอลลาเจนมากขึ้น ริ้วรอยตื้นๆดูลดลงนะครับ ใต้ตาเป็นบริเวณที่ต้องพิถีพิถันต้องระมัดระวังในการฉีดนะครับ เนื่องจากผิวหนังบริเวณใต้ตาเป็นบริเวณที่ผิวหนังบางสุดในร่างกาย ดังนั้นการฉีดต้องฉีดในตำแหน่งที่เหมาะสม เทคนิคที่เหมาะสมนะครับ รวมถึงการเลือกใช้ชนิดและก็ปริมาณฟิลเลอร์ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ดังนั้นหมอที่มีประสบการณ์นะครับ มักจะเลือกฟิลเลอร์ที่มีคุณสมบัติไม่ฟูจนเกินไปนะครับ เพราะว่าหลังฉีดจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติมากกว่า ถ้าเราเลือกฟิลเลอร์ตัวที่ฟูมากเกินไปจะทำให้ใต้ตาดูบวมไม่เป็นธรรมชาติได้นะครับ ในส่วนของการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแบรนด์ที่นิยมก็จะมีของตัว Restylane แล้วก็ของทาง Juvederm ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้ก็จะผลิตฟิลเลอร์ที่มีคุณสมบัติเนื้อนิ่มไม่ฟูจนเกินไปนะครับ ปกติหลังฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะครับแต่ตัวเนื้อฟิลเลอร์จะค่อยๆเนียนกลืนผิวปกติภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ที่สำคัญสุดก็คือเราต้องเลือกคลินิกและก็เลือกหมอที่น่าเชื่อถือรวมถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ที่เป็นของแท้เท่านั้นนะครับ